เราจะได้ปิดร้านสมใจ
ชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟังว่ามึงไปแกล้งลูกค้าไปกระทืบลูกค้า ระวังนะเว้ยเวรกรรมมีจริง
นี่ครับพวงมาลัยที่พี่ต้องการ พวงมาลัยไหมครับ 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 พวงมาลัยไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
เฮ้ย อะไรวะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้ยพวกนี้นี่ ไม่มีสัจจะกันซะเลย
อ้าว ในเมื่อมันอยากปิดร้านกันนักใช่ไหม ได้เลย เราจะได้ปิดร้านสมใจ เรียบร้อย
เออให้มันได้ง่ายๆอย่างนี้สิวะ เฮ้ยไอเสือ เฮ้ยไอเสือจริงๆด้วย เฮ้ยเป็นไงวะทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
เออดิ มึงเป็นไงบ้างวะสบายดีป่ะ
สบายดี
ไอพงษ์ กูได้ข่าวว่ามึงทำงานปล่อยเงินกู้วะ
เออมีอะไรวะ
ชาวบ้านเขามาเล่าให้ฟังว่ามึงไปแกล้งลูกค้าไปกระทืบลูกค้า ระวังนะเว้ยเวรกรรมมีจริง
เวรกรรมอะไร มึงก็เพ้อเจ้อ คนอย่างกูนะ สนใจแค่อย่างเดียวอะว่ามีกินหรือไม่มีกินแค่นั้นแหละ เวรกรรมบ้าบออะไรของมึง
มันก็แล้วแต่มึงละกันกูเตือนมึงแล้วนะ
เออ
เจอกันเว้ย
เออโอเค เฮ้ย อะไรวะ พวกพ่อค้าแม่ค้านี่มันยังไงวะ เก็บของหนีกันหมดเลย โอ้โห เป็นหนี้มันคิดจะหนีหนี้กันหรือไงวะ
พวงมาลัยไหมครับ
เฮ้ย น้องมานี่ดิ เออ ซื้อพวงมาลัยแก้บนสักหน่อยเว้ย เก็บตังค์ไม่ได้วะ พวงเท่าไหร่เนี่ย
พวงละ5 บาทครับ
เอามาให้พี่2 พวง
เหลืออยู่พวงเดียวครับ ถ้าพี่จะเอาอีกพวงนึงเดี๋ยวผมไปเอาที่บ้านให้ก็ได้ครับ
อ๋อมีใช่ไหม
นี่ครับ
มางั้นเอาพี่1 พวงก่อน เฮ้ยเดี๋ยว พี่ไป เดือดร้อนอะไรก็โทรมาหาพี่ได้ ร้อนอยู่
ขอบคุณมากครับ
เอ้ย แกบนสักหน่อยเว้ย ช่วงนี้เก็บตังค์ไม่ค่อยได้เลยว่ะ ถ้ามันไม่จ่ายอ่ะผมจะจัดการขั้นเด็ดขาดเลยครับนาย ครับ ไอ้ลูกหนี้พวกนี้นี่ ตอนไม่มีนะทำตัวน่าสงสาร พอมีเงินนะคิดจะเบี้ยว มึงรู้จักกูน้อยไปละ กูต้องจัดการพวกมึงขั้นเด็ดขาด มึงไม่รู้จักวัยรุ่นร้อยละยี่ซะละ เฮ้ย มาน้อย มาน้อย เฮ้ย
จ้าจ้า
เออ ยังไงวันนี้ยังไง อย่าต้องคอยนาน
ใจเย็นก่อนนะหนุ่มเดี๋ยวป้ารอลูกป้าแป๊บเดียวลูกป้าไปขายพวงมาลัยเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วล่ะ รอแป๊บนึงนะ
เอาอีกแล้วเหรอป้า คราวก่อนก็อ้างว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล คราวนี้ก็อ้างลูก คราวหน้าไม่อ้างตายเหรอป้า
เออใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวยังไงป้าเอาตังค์มาให้แน่นอนรอลูกป้าแป๊บเดียว
งั้นเอางี้ป้า บนบ้านป้า มีของมีค่าอะไรไหมเอามาขัดดอกก่อนมา
อ๋อไม่มีหรอกจ้าเพราะว่าป้ามีแต่หม้อไหเอาไว้ทำกับข้าวทั้งนั้นนะจ้าป้าไม่มีอะไรจริงๆข้างบนน่ะมีแต่หม้อไหที่ป้าต้องใช้ทำกับข้าว
โอ้ยเฮ้ย พูดดีๆไม่รู้เรื่องหรือไงวะ เฮ้ย แม่ง ตายเปล่าวะ โอ้โหไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ แหวนนี่หว่า น่าจะขายได้หลายตังค์เว้ย เอามาขัดดอกก่อนก็แล้วกัน
แม่ครับ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อแม่ไม่เป็นอะไรลูกกลับมาแล้วเหรอ
ครับ นี่ครับเงินที่จ้อยขายพวงมาลัยมาได้ครับ นี่ครับแม่
ขอบใจมากนะลูกเหนื่อยไหม
ครับ ไม่เหนื่อยครับ ผมต้องไปตลาดอีกทีนึงครับ ลูกค้านัดจะเอาพวงมาลัยอีกครับ
จ้าลูกรีบไปเถอะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับ บ้านอยู่ตรงไหน
สองข้อความเปลี่ยนกู้ภัยเขาลุมจัดรถไว้25แล้วผู้บาดเจ็บเวลานี้เปลี่ยน น้องน้องน้องมีเหตุไป
เฮ้ย พี่ นี่มัน พี่ที่ซื้อพวงมาลัยแล้วนี่วะ ทำไม แหวนเหมือนของแม่เราเลย เฮ้ย นี่มันแหวนแม่เรานี่วะ เฮ้ยทำไมมันมีชื่อแม่เราวะ เฮ้ย นี่มันพวกทวงหนี้นี่ ผมขออโหสิกรรมให้พี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ไปทำกรรมอะไรมา หลังจากนี้ เราไม่ติดค้างอะไรกันแล้วนะครับ นี่ครับพวงมาลัยที่พี่ต้องการ
ก็ชาวบ้านเขาเล่าให้กูฟังว่ามึงอะไปแกล้งลูกค้าไปกระทืบลูกค้า ระวังนะเว้ยเวรกรรมมันมีจริง
เวรกรรมอะไร มึงก็เพ้อเจ้อ คนอย่างกูนะสนใจแค่อย่างเดียวว่ามีกินหรือไม่มีกินแค่นั้นแหละ เวรกรรมบ้าบออะไรพวกนั้น เก็บหนี้ดีกว่า
แล้วแต่มึงแล้วกันแต่มึงแล้วนะ
เออ เวรกรรมอะไรของมันวะ
แม่ครับ ผมจะตั้งใจเรียน ไม่เกเร ไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะครับ
จ้ะลูก